ครับเรื่องของการพักหนี้กำลังจะมาแต่ว่าที่มาแล้วเริ่มแล้วเนี่ยเห็นจะเป็นเรื่องของการประกาศลดค่าน้ำค่าไฟเนี่ยครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการนะครับด้านหนึ่งก็ส่งผลดีเพราะว่าทั้งเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันอะไรต่างๆเหล่านี้นับเป็นต้นทุนแต่ผู้ประกอบการนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมอะไรครับอย่าลืมเรื่องของนโยบายปรับขึ้นค่าแรงของรัฐบาลที่ก็มีในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็จะปรับขึ้นเป็น400 บาทดังนั้นเอกชนบางรายก็เลยมองว่านโยบายต่างๆของรัฐบาลก็ไม่ได้มีผลต่อต้นทุนมากนะครับ อย่างบริษัทตรังผลิตภัณฑ์อาหารทะเลจำกัดมหาชนหรือว่า TRS ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแช่แข็งรายใหญ่ที่สุดของภาคใต้ฝั่งอันดามันเป็นโรงงานที่ต้องใช้ไฟมากครับ ซึ่งผู้บริหารบริษัทบอกว่าการลดค่าไฟฟ้าเหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วยจาก 4 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วยก็จะเป็นผลดีทำให้ภาคเอกชนลดค่าไฟลงไปได้บ้าง แต่ว่าในขณะเดียวกันครับค่าแรงก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากวันละ350 บาทเป็นวันละ400 บาททีนี้พอเอามาหักลบกลบหนี้กันไปก็เสมอตัวครับไม่ได้ไม่เสียเพราะว่าอย่างค่าไฟตอนนี้ผู้บริหารเขาบอกว่าเฉลี่ยจ่ายอยู่ที่เดือนละประมาณ 6-7 ล้านบาทแต่ว่าถ้าลดลงมาก็คงจะลดได้ประมาณสักเดือนละ 500,000 บาทก็พอที่จะชดเชยค่าแรงที่จะเพิ่มขึ้นได้บ้างครับ
ไม่เห็นด้วยก็ต้องเห็นด้วยโดนบังคับให้เห็นด้วยครับแต่ว่าก็โอเคเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันก็ถึงจุดนั้นอยู่แล้วถ้าคืน350 บาทคนก็ไม่รู้จะกินอะไรอะครับ ครับอันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าคนที่ได้ผลประโยชน์ล้นจริงๆจังๆก็คือพนักงานต่างชาตินะที่เข้ามาทำงานที่เรานะแต่หมายถึงโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับค่าแรง400 บาทโดยประมาณนะปัจจุบันผมว่ามันน่าจะเกินด้วยซ้ำไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็โอเครับได้มันไม่ได้เข้าเนื้ออะไรมากมายนักเพราะเราก็เตรียมตัวมานานแล้ว
สำหรับภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเรื่องค่าแรงนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาที่หนักกว่าค่าไฟอีกนะครับเพราะว่าค่าแรงเนี่ยจะเพิ่มเฉลี่ยคนละ50 บาทต่อวันคือคิดง่ายๆครับถ้ามีพนักงานสัก1,000 คนโอ้โหภาระก็จะเพิ่มขึ้นหลายสิบล้านบาทต่อปีเลยนะครับ ส่วนของโรงงานของที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีคนงานทั้งหมด 2,000 คนก็เชื่อว่าอาจจะกระทบบ้างครับแต่ว่าทางบริษัทเองก็เตรียมตัวรับสถานการณ์มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่ทั้งนี้ครับค่าแรงตอนนี้ทางบริษัทก็จ่ายเกิน350 บาทอยู่แล้วดังนั้นถ้าปรับขึ้นวันละ400 บาทก็เชื่อว่าปีนี้น่าจะผ่านไปได้ครับ
ค่ะก็ปีนี้ 400 บาท แต่ว่าปีถัดๆไปนี่มีเป้าหมายจนถึง 600 บาทนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมรับมือกัน
ครับ
แต่ว่าก็คงจะไม่ใช่ทุกรายที่รับได้นะคะ มีการเคลื่อนไหวจากนายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้าง ผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยอีคอนไทยค่ะก็เปิดเผยนโยบายการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลก็มีเป้าหมาย 400 บาทต่อวันนะคะ ปัจจุบันค่าจ้างขั้นต่ำที่ใช้กันอยู่เนี่ยมีทั้งหมด 3 อัตราด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ในช่วง 352 บาท จนถึงสูงสุดที่ 354 บาทนะคะ ถ้าใช้ค่าจ้างในกรุงเทพและปริมณฑลเป็นฐานเนี่ยต้นทุนจะสูงขึ้นประมาณร้อยละ 13.1 หรือเพิ่มขึ้นวันละประมาณ 47 บาท ถ้าหากว่านายจ้างจ้างงาน100 คนจะมีต้นทุนค่าแรงเพิ่มปีละประมาณ 1,700,000 บาท และจากนโยบายดังกล่าวค่ะ เอกชนก็ออกมาแสดงความกังวล บางส่วนก็ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะ SME นะคะ ระบุว่าค่าจ้างสูงขึ้นจะมีผลต่อต้นทุนการผลิต แล้วก็ต้นทุนของสถานประกอบการต่างๆ ที่อยู่ในภาคบริการ อย่างที่บอกไปว่า SME โดนหนักแน่ๆนะคะ แล้วก็เห็นว่าไม่ควรจะปรับค่าจ้างเท่ากันทั้งประเทศ การปรับค่าจ้างสูงจะมีผลข้างเคียงกับค่าครองชีพของประชาชนสูงขึ้นตามไปด้วย โดยปัจจุบันสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจธุรกิจส่วนใหญ่อยู่ในสภาพที่คุณธนิตใช้คำนี้ค่ะ อ่อนแอจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้า ส่งออกก็ยังลุ่มๆดอนๆยังติดลบนะคะ
ครับ
ภาคการท่องเที่ยวก็ฟื้นตัวบ้าง แต่ก็ยังมีนัยสำคัญอยู่ แต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็มีเพียง 3 ใน 4 จากปีก่อนที่จะมีการเกิดสถานการณ์โควิด -19 คุณธนิตบอกนะคะว่าสิ่งสำคัญที่อยากเห็นรัฐบาลดำเนินการก็คือมาเน้นนโยบายเพิ่มขีดความสามารถ upskill reskill ให้กับแรงงานไทยด้วยนะคะ